สวัสดีครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นหัวข้อการสมยอมราคาในการประมูลงานก่อสร้าง หรือที่เรียกกันว่าการฮั้วประมูล ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโครงการก่อสร้างอยู่บ่อยครั้งนะครับสำหรับหัวข้อนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องของความเสียหาย แล้วก็สาเหตุของการฮั้วว่าเกิดจากสาเหตุใดได้บ้าง แล้วก็กลวิธีการฮั้วและฟันราคา ข้อสังเกตสำคัญและการป้องกันการฮั้ว แล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งความเสียหายเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับโครงการ แล้วก็ทางเจ้าของโครงการ โดยเฉพาะถ้าเป็นโครงการของภาครัฐ ก็จะเกิดความเสียหายกับประชาชนทั่วๆไปด้วยนะครับ หรือแม้แต่ของโครงการเอกชนเองก็จะเกิดความเสียหายกับโครงการเช่นเดียวกัน ส่วนสาเหตุของการฮั้วนะครับ ก็จะเกิดได้จากประการแรกก็คือจากเจ้าของโครงการ หรือตัวแทนของเจ้าของโครงการจะเป็นผู้ทำให้เกิดการฮั้ว ซึ่งอาจจะมีการกำหนดผู้ที่จะชนะการประมูลไว้นะครับ อันที่สองก็คือเกิดจากเจ้าของโครงการเนี่ยไปร่วมกับผู้รับจ้างรายที่จะคาดว่าจะชนะการประมูลนะครับ ก็คือร่วมมือกัน ซึ่งกรณีนี้เนี่ยอาจจะมีการกำหนดนะครับ ราคาค่าก่อสร้างให้มันสูงขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้มาก ประการที่3ก็คือผู้รับจ้างร่วมมือกันเอง ก็คือพวกผู้รับเหมาเนี่ยก็คือร่วมกันแล้วก็ฮั้วกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้มีรายใดรายหนึ่งเนี่ยจะได้งานประมูลนั้นไป แต่กรณีถ้าเกิดการฮั้วประมูลนั้นไม่สำเร็จ หรือว่าบางทีก็เรียกว่าฮั้วไม่ติดเนี่ย ก็จะเกิดมีผู้รับเหมาบางรายเนี่ยอาจจะฟันราคาลงไป ซึ่งก็เกิดความเสียหายกับโครงการได้อีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับกลวิธีการฮั้วเนี่ยมันก็จะมี2กรณี กรณีแรกเขาเรียกว่าเป็นแบบปิดนะครับ ก็จะเป็นแบบเฉพาะกลุ่มเล็กๆหน่อยนะครับ ซึ่งกรณีแรกก็คือการกำหนดวิธีการจัดซื้อจัดจ้าง ที่จะไปเอื้อประโยชน์กับพรรคพวกนะครับ เช่นอาจจะมีการกำหนดเงื่อนไขต่างๆนะครับให้เอื้อประโยชน์ หรือกรณีที่2ก็คือเป็นการกำหนด TOR นะครับ ให้มีบางรายเนี่ยได้เปรียบนะครับสำหรับกรณีนี้อาจจะมีการเขียนเงื่อนไขให้กับผู้รับจ้างนะครับ ได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะชนะการประมูลได้ สำหรับกรณีที่ 3เขาเรียก unbalanced bidding นะครับกรณีนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่จะมีการต้องร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ในโครงการนะครับเพื่อที่จะเสนอราคาที่อาจจะมีบางรายการเนี่ยที่กำหนดราคาต่อหน่วยไว้ต่ำๆนะครับเพื่อที่จะ ในกรณีที่พอเวลาประมูลได้แล้วเนี่ยอาจจะมีการลดงานนะครับในส่วนนั้นแล้วก็ไปเพิ่มงานในราคาต่อหน่วยที่มีราคาสูงนะครับซึ่งกรณีนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ เสนอราคาที่อาจจะไม่ได้ยุติธรรมกับรายอื่น นะครับกรณีที่2ก็คือเป็นกลวิธีการฮั้วแบบเปิดนะครับอันนี้ก็เป็นที่นิยมทำกัน นะครับก็จะมีกรณีที่ว่า แบ่งงานกัน นะครับงานนี้ก็อาจจะเป็นผู้รับจ้างรายนี้ได้ไปงานต่อมาก็อาจจะเป็นรายที่2ได้ไปนะครับก็เป็นลักษณะของการแบ่งงานกันไปในแต่ละกลุ่มของทางผู้รับจ้างที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มของการฮั้วกันนี้นะครับกรณีที่2ก็คือเป็นลักษณะการกินฮั้วนะครับก็คือมีการจ่ายค่าใช้จ่ายให้กับผู้ที่เข้าประมูลทุกรายนะครับก็เป็นจำนวนเงินเท่าๆกันนะครับแล้วแต่ตกลงกัน นะครับวิธีที่3ก็คือเป็นลักษณะการกีดกันโดยใช้อิทธิพลหรือข่มขู่ อันนี้อาจจะเป็นลักษณะของงานที่ เป็นอยู่ในท้องถิ่นนะครับก็อาจจะเจอลักษณะของการที่ เจอวิธีการแบบนี้นะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นงานที่ลักษณะใหญ่ๆหน่อยก็เรียกเป็นการร่วมมือเป็นเครือข่ายสำหรับงานใหญ่ๆซึ่งกรณีนี้ก็อาจจะเป็นงานที่มีมูลค่าสูงๆนะครับอาจจะต้องมีการ ร่วมกันในหลายๆบริษัทนะครับเพื่อที่จะ มาฮั้วกันหรือมาสมยอมราคากัน นะครับสำหรับเรื่องของข้อสังเกตนะครับ เรื่องของการฮั้วเนี่ย มันจะมีลักษณะของการที่คนที่จะชนะประมูลเนี่ย ราคาที่เขาเสนอเนี่ยมักจะใกล้เคียงกัน กับราคากลางที่มีการกำหนดไว้นะครับอาจจะต่างกันไม่กี่บาทนะครับอันนี้ก็เข้าข่ายที่โครงการนั้นหรือว่าการประมูลครั้งนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะของการฮั้วหรือสมยอมราคากัน นะครับอีกลักษณะหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะของคนที่ชนะประมูลราคาเนี่ย ราคาที่เสนอเนี่ยต่ำกว่าราคากลางนะครับโดยเฉพาะที่เกิน15%นะครับอันนี้จะเข้าข่ายการฟันราคา ซึ่งก็จะเป็นลักษณะที่ ฮั้วไม่ติดหรือฮั้วแตกนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเกิดความเสียหายเช่นเดียวกันกับโครงการนะครับทั้งฮั้ว และฟันราคานะครับโครงการไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มันเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว โครงการต่างๆเนี่ยเราก็ควรจะมีแนวทางในการป้องกันนะครับว่าการฮั้วกับการฟันราคาเนี่ยมันต้องเริ่มจากการที่เราคงต้องมีการ สร้างจิตสำนึกนะครับแล้วก็คุณธรรมนะครับให้กับทุกฝ่ายนะครับอันนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะครับที่มีการ ทำในส่วนนี้นะครับแต่ก็มากน้อยหรือว่าสามารถทำได้เพียงใดก็อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันนะครับอันที่2ก็คือต้องมีกติกานะครับแล้วก็วิธีปฏิบัติที่ชัดเจนแล้วก็เป็นธรรมที่สุด นะครับอันนี้ก็จะช่วย ลดการฮั้วแล้วก็ฟันได้ในระดับหนึ่งนะครับอันต่อมาก็อาจจะมีการเปิดเผยข้อมูลนะครับการประมูลงานหรือว่าโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ให้กับชุมชนแล้วก็สาธารณชนได้รับทราบโดยเฉพาะโครงการของภาครัฐเนี่ยนะครับจะได้มีคนช่วยกันสอดส่องดูแล นะครับสุดท้ายนะครับ ต้องมีการลงโทษตามข้อสัญญาและกฎหมายอย่างเคร่งครัด นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสัญญาที่ มีการกำหนดนะครับเป็นข้อสัญญาเนี่ยก็มีการระบุเรื่องของการมีผลประโยชน์ร่วมกันอะไรต่างๆไว้นะครับแต่ว่าบางทีการบังคับใช้เนี่ยก็อาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่นะครับส่วนกฎหมายก็เช่นเดียวกันจริงๆเรามีกฎหมายที่ เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของการฮั้วหรือบางที เขาเรียกพรบฮั้วเลยนะครับชื่อเต็มๆก็คือพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วย ของรัฐนะครับพ.ศ. 2542 นะครับจริงๆมีบทลงโทษไว้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีหลายมาตรานะครับก็มีมาตราที่จะยกตัวอย่างเนี่ยก็คือมาตรา 12 นะครับก็คือถ้าเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐผู้ใดเนี่ยกระทำความผิดตามพรบเนี่ยนะครับ โดยทำให้การแข่งขันราคาเนี่ยไม่ได้ทำให้มันเป็นธรรมเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเอื้อประโยชน์นะครับกับผู้เข้าทำการเสนอราคาใดๆเนี่ย เป็นผู้มีสิทธิ์ทำสัญญากับหน่วยงานรัฐอันนี้ก็จะมีการกำหนดความผิดไว้นะครับว่าเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่นะครับมีโทษอาญาจำคุกนะครับ5ปีถึง20ปีหรือจำคุกตลอดชีวิต นะครับแล้วก็มีโทษปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 400,000 บาทนะครับโทษก็ค่อนข้างรุนแรงสำหรับทางคนที่ทำผิด ตัวพรบฮั้วตัวนี้นะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐปี 2560 นะครับอันนี้ก็จะมีเรื่องของบทลงโทษคนที่เกี่ยวข้องนะครับในการทำให้เกิดความเสียหายนะครับ การไม่ปฏิบัติในเรื่องของการทำให้การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเป็นไปด้วยความ ยุติธรรมนะครับโปร่งใสนะครับเกิดประโยชน์กับ สูงสุดกับโครงการนะครับก็มีโทษเช่นเดียวกันนะครับโทษก็คือมีโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีนะครับแล้วก็มีโทษปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 นะครับดังนั้นนะครับกฎหมายเองก็มีโทษนะครับมีโทษสำหรับคนที่กระทำผิดสำหรับการฮั้วราคาหรือฟันราคาก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าทุกคนก็คงต้องมีส่วนช่วยกันนะครับสอดส่องดูแลนะครับโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับภาครัฐนะครับหรือเอกชนเองก็อาจจะต้องมี หน่วยงานหรือว่ามีฝ่ายต่างๆที่เข้ามาสอดส่องดูแลนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการฮั้วหรือฟันราคาเกิดขึ้นนะครับและทำให้โครงการก่อสร้างเนี่ยเป็นไปด้วยความยุติธรรมนะครับแล้วก็ทุกฝ่ายก็จะได้ทำงาน อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยต่อไปนะครับก็ขอสวัสดีครับ